จะขาวจะขาวแล้วต้องขาวเพื่อนต้องบอกว่าขาวคือถ้ากินสูตรนี้คือสูตรแบบเห็นผลไวคนใจร้อนแนะนำว่าให้ซื้อแว่นกันแดดแบบนี้แจกเพื่อนด้วยเพื่อนอาจจะแบบอย่างนี้ได้เพราะว่าแสบตาทุกคนขาวแบบออร่ากระจัดกระจายขาวแบบว่าเพื่อนหันมาแล้วตาหยีอะขาวแบบตาหยีนึกออกปะ
โรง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 เรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
นักเรียนทำความเคารพสวัสดีครับคุณครู <laughs> ฮัลโหลสวัสดีครับ เยี่ยมก็วันนี้นะคะเป็นนักเรียนนะคะ <laughs> นี่โรงเรียน me saran นะครับทุกคนนี่เห็นปะคือมีนักเรียนเด็กๆเงี้ยขอบูมมาเยอะมากว่าพี่บูมคะรีวิวอาหารเสริมที่ทำให้ผิวขาวก่อนเปิดเทอมหน่อยค่ะซึ่งบูมก็ตอบกลับคอมเมนต์ของน้องๆนะคะว่าแบบว่าเคยทำไปแล้วนะรีวิวไปแล้วนะทุกคนอะไรประมาณนี้ซึ่งที่บูมตอบไปอย่างนั้นนะไม่ใช่เพราะว่าบูมจะไม่ทำคลิปรีวิวอาหารเสริมอีกแล้วแต่บูมยังไม่รู้สึกว่ามันมีอาหารเสริมตัวไหนที่รู้สึกว่าอยากแนะนำเพราะว่าสิ่งที่คนขอบูมมาก็คือให้แนะนำอาหารเสริมที่กินแล้วดีตัวนี้เป็นตัวใหม่แต่เป็นแบรนด์ที่แบบถ้าบูมพูดชื่อไปทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วนะครับต้องบอกว่ามันเป็นตัวใหม่แต่ก็ออกมาประมาณแบบ สองสาม เดือนแล้วทุกคนแล้วคนก็จะไปถามว่าแล้วทำไมพี่เพิ่งเอามารีวิวก็เพราะว่ามันเป็นอาหารเสริมทุกคนการกินอาหารเสริมบูมเคยพูดไปแล้วว่าต้องใช้ระยะเวลาในการกินในการทดลองในการต่างๆการที่บูมจะหยิบมาพูดเนี่ยบูมไม่ใช่แบบนั่งสวดมนต์สมกะโต้ยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วสามารถบอกว่าตัวนี้ขาวซื้อดีใช่นั่งทันในมาแล้วทุกคนนั่งทันในมาแล้วไม่ได้ทุกคนเราต้องกินสม่ำเสมอสังเกตเก็บรายละเอียดถึงจะมาพูดได้ว่ามันดีผลลัพธ์ออกมาแบบไหนนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะบูมจะอ้างอิงจากตัวบูมแล้วก็ผิวบูมเท่านั้นนะครับทุกคนเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจเนาะเรียกได้ว่าคลิปเนี้ยบูมมาแค่มาแนะนำในสิ่งที่บูมใช้และชอบที่คนอยากให้แนะนำอยากให้พูดถึงแค่นั้นเองนะครับคือต้องบอกว่าคอลลาเจนตัวเนี้ยที่บูมตัดสินใจมาพูดเนี่ยเพราะว่าตั้งใจทำคอนเทนต์เนี้ยเกี่ยวกับนักเรียนเพราะว่านักเรียนขอมาเยอะจริงๆนะครับแล้วก็มีคนโตๆขอมาก็มีไม่ใช่แค่นักเรียนนะแต่แบบส่วนใหญ่อะจะเป็นเด็กๆที่แบบว่าอยากได้ผิวขาวก่อนเปิดเทอมค่ะขอความขาวก่อนเปิดเทอมค่ะอย่างเงี้ยทุกคนแต่จะบอกว่าวันที่เราลงคลิปเนี่ยมันจะเป็นวันที่เปิดเทอมไปแล้วแต่ไม่เป็นไรทุกคนถึงเปิดเทอมแล้วเราก็ขาวได้นึกออกปะเพราะฉะนั้นสิ่งที่บูมจะหยิบมาพูดวันนี้ต้องนักเรียนซื้อได้ไม่แพงซื้อง่ายที่บูมจะมารีวิวในวันนี้นะคะทุกคนก็คือนี่เลย Vida Collagen C&E นะครับนี่ทุกคนเห็นไหมก่อนหน้านี้บูมเคยทำคลิปรีวิวอาหารเสริมของแบรนด์ Vida ไปนะครับก็คือตัวคอลลาเจน คิว เท็น กับกูต้าแม็กนะครับเนี่ยคือสองตัวเนี้ยที่บูมกินอยู่เห็นไหมจะมีรอยตัดแต่ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะเขามาจะมาในกล่องแบบนี้กล่องเนี้ยกล่องเล็กหาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับราคาอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทนะหนึ่งกล่องสองซองนะครับคือต้องบอกว่าเนี้ยบูมแต่งตัวมาเป็นนักเรียนบูมทำการบ้านมาด้วยนะบูมเชื่อว่าถ้าบูมมารีวิวว่าตัวเนี้ยกินแล้วดีซึ่งก่อนหน้านี้บูมเคยรีวิวสองตัวนี้ไปจะมีคนถามอีกว่าแล้วมันจะต่างกันยังไงนะคะเพราะฉะนั้นบูมทำการบ้านมาให้ว่าสามตัวเนี้ยแตกต่างกันยังไงเราควรเลือกกินอะไรนะครับซึ่งตอนนี้บูมขอพูดถึงอันนี้ก่อนเพราะว่าเป็นตัวหลักเลยนะครับที่คนขอมาและบูมตั้งใจจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับทุกคนต้องบอกก่อนเลยว่าคอลลาเจนตัวเนี้ยทุกคนมันจะเป็นคอลลาเจนที่เป็นผงต่างกับสองตัวนี้ที่เป็นเม็ดตัวเนี้ยจะต้องผสมน้ำละลายน้ำกินนะครับข้อดีของคอลลาเจนที่เป็นผงเนี่ยก็คือเราจะได้กินน้ำเยอะๆอย่างบูมบูมเป็นคนที่ไม่ชอบกินน้ำเปล่าเลยนะครับบูมเคยแบบว่าแตะก่อนนะแตะก่อนคือบูมกินน้ำเปล่าแล้วแบบอ้วกนึกออกปะคือบูมกินแต่น้ำอัดลมน้ำอัดลมน้ำอัดลมไม่กินน้ำเปล่าเลยนะครับแต่ตัวเนี้ยมันจะช่วยทำให้น้ำเปล่าของเราเนี่ยมันมีรสชาติที่น่ากินยิ่งขึ้นนะครับทุกคนนี่คือข้อดีของบูมเลยนะที่บูมรู้สึกว่าเออดีทำให้เรากินน้ำเปล่าได้เยอะขึ้นไม่ต้องรู้สึกว่ากินน้ำเปล่าจ๋าๆนึกออกปะก็คือเดี๋ยวบูมจะผสมให้ดูเลยนะครับใครจะใส่แก้วก็ได้นะวิธีของบูมก็คือจะเตรียมขวดเนี่ยใส่น้ำไว้แล้วก็เอาตัวเนี้ยนะครับผสมลงไปในขวดเลยแล้วก็เขย่าเพราะมันจะง่ายต่อการละลายมากเทลงไปเลยนะครับทุกคนนี่เนี่ยเห็นปะตัวเนี้ยเขาผสมได้ทั้งน้ำเย็นแล้วก็น้ำอุณหภูมิห้องเลยนะทุกคนเสร็จแล้วนะครับบูมก็จะเขย่าแบบนี้แล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งเพื่อให้ตัวคอลลาเจนเนี่ยเขาละลายนะครับแล้วก่อนนอนบูมค่อยกินนะครับเพราะว่าการกินอาหารเสริมหรือกินคอลลาเจนแบบเนี้ยก็คือควรกินตอนท้องว่างหรือกินตอนเช้าก็ได้นะครับแบบตื่นเช้ามาก็ค่อยกินอย่างเงี้ยก่อนอาหารนะครับทุกคนแล้วก็จะบอกว่าข้อดีของการกินคอลลาเจนแบบเนี้ยทุกคนร่างกายเราจะสามารถดูดซึมสารอาหารจากคอลลาเจนเนี่ยได้ดีมากๆนะครับทำไมวันนี้ดูมีสาระจังเลยจะบอกว่าจริงๆอ่ะตอนเนี้ยก็คือคอลลาเจนละลายไปหมดแล้วนะแต่ว่าบูมจะทิ้งไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาดูพวกสรรพคุณแล้วก็คำเคลมของเขานะครับทุกคนก็คือเขาบอกว่าคอลลาเจนตัวเนี้ยเป็นคอลลาเจนเปปไทด์จากปลานะครับแล้วก็มีสารสกัดจากมะเขือเทศวิตามินซี
สารสกัดจากส้มสีแดง
สารสกัดจากอะเซโรลาสารสกัดจากทับทิม zinc amino acid คีแลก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 คีสักอย่างหนึ่งทุกคนแล้วก็สารสกัดจากเมลอนนะครับแล้วก็วิตามิน E พอเขาเป็น ซี แอนด์ อี เนาะแล้วก็ผงส้มนะครับทุกคนตัวนี้นอกจากเขาจะเป็นคอลลาเจนที่บำรุงผิวให้นุ่มให้ชุ่มชื้นให้แบบว่ากระจ่างใสแล้วนะครับตัวนี้เขายังเคลมว่ากันแดดด้วยทุกคนก็คือกินคอลลาเจนตัวนี้ปกป้องแสงแดดให้ผิวเราด้วยนะทุกคนแต่ไม่ได้หมายความว่ากินคอลลาเจนแล้วฉันไปยืนแบบฮ่ารับแสงแดดแบบนี้ฮัลโหลไม่ได้นะกินคอลลาเจนแล้วกางแดดไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแนะนำกางร่มนะมันช่วยปกป้องในระดับหนึ่งนะครับทุกคนให้เราแบบว่าเออผิวเราอ่ะมีการ protect ตัวเองได้ซ่อมแซมตัวเองได้แล้วจะบอกว่าช่วงหลังๆเนี่ยบูมรู้สึกว่าผิวหน้าของบูมอะละเอียดขึ้นแล้วก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยคือบูมกินตัวเนี้ยบูมกินแบบลืมๆกินแบบว่าไม่ได้คาดหวังว่าผลลัพธ์มันจะออกมายังไงแต่ว่าบูมจะสังเกตตัวเองตลอดเวลาว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างอะไรเงี้ยทุกคนซึ่งเขายังเคลมว่าเขาช่วยเรื่องต่อมไขมันทำให้รูขุมขนเรากระชับลดการเกิดสิวพวกสิวผดต่ ต่างๆด้วยนะครับทุกคนอันเนี้ยไม่รู้ว่ามันเป็นช่วงเวลาเหมาะเจาะหรืออะไรเพราะว่าบูมแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคอลลาเจนที่เรากินเนี่ยสามารถทำให้แบบผิวเราอ่ะดีได้ขนาดนั้นเนอะออกปะสิ่งที่เราคาดหวังจริงๆก็คือผิวตัวแต่สิ่งที่เราได้มาด้วยโดยที่เราไม่รู้เลยว่าคอลลาเจนตัวนี้ช่วยอ่ะก็คือผิวหน้านะครับทุกคนซึ่งมันดีมากๆคือวิธีทานของเขาเนี่ยก็คือตัวเนี้ยเขาจะให้ทานวันละหนึ่งซองนะครับเช้าหรือเย็นก็ได้แต่สำหรับคนที่แบบว่าอยากเร่งด่วนอยากให้แบบว่าเห็นผลไวๆทานทั้งเช้าและเย็นเลยเช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซองนะครับทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวบูจะมากินให้ดูนะครับก็คือเนี่ยตอนนี้ละลายหมดแล้วนะครับโดยปกติบูจะกินตัวนี้เป็นน้ำนะครับแล้วก็กินคู่กับสองตัวนี้ก็คือกินตัวคอลลาเจน คิว เท็น เนี่ยสองเม็ดแล้วก็กินตัวกูต้าแม็กเนี่ยหนึ่งเม็ดแล้วก็จะกินคู่กับตัวนี้ก็คือกินอย่างเงี้ย นี่จะบอกว่าเอ้ยยังไม่หมด ถ้าเป็นคอลลาเจนสมัยก่อนที่บุ้มเคยกินนะคอลลาเจนที่มีส่วนผสมจากปลาน่ะจะคาวและกินยากยิ่งผสมน้ำแบบเนี้ยจะกินยากมากๆแต่ตัวเนี้ยเขาทำเพื่อให้กินง่ายรสชาติเขาจะแบบหวานๆหอมๆเลยทุกคนจะบอกว่าคอลลาเจนสมัยเนี้ยไม่ได้กินยากเหมือนสมัยก่อนเลยนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงหรือว่าไม่ได้หาซื้อยากเหมือนแต่ก่อนด้วยมาทุกคนบุมเชื่อว่าทุกคนอยากรู้ว่าคอลลาเจนสามตัวเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับเอาจากสองตัวนี้ก่อนก็คือตัววีด้าคอลลาเจนกับกูต้าแม็กเนี่ยต่างกันยังไงนะครับทุกคนตัวกูต้าแม็กเนี่ยจะเน้นเรื่องความกระจ่างใสก็คือเน้นแบบความขาวใสความแบบว่าความขาวอะเป็นหลักนะครับทุกคนส่วนวีด้าเนี่ยจะเน้นเรื่องผิวนุ่มผิวชุ่มชื่นเน้นจากความรู้สึกว่าเออผิวเราดีนะผิวเรานุ่มนะผิวเราชุ่มชื่นนะแล้วก็ถ้าถามว่าตัวคอลลาเจน คิว เท็น กับคอลลาเจน ซี แอนด์ อี เนี่ยต่างกันยังไงเพราะว่ามันเป็นคอลลาเจนเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าหลักๆของการกินคอลลาเจนอะได้เหมือนกันเลยสองตัวที่เหมือนกันนะก็คือทำให้ผิวอะพวกนุ่มชุ่มชื่นเรียบเนียนแล้วก็อิ่มน้ำเนี่ยคือหลักๆของการกินคอลลาเจนทุกคนแต่คอลลาเจน คิว เท็น เนี่ยซองสีขาวเนี่ยทุกคนจะเน้นทำให้ผิวเราอะแข็งแรงไม่โดนทำลายง่ายๆถ้าเปรียบเสมือนยาก็คือตัวเนี้ยกินยาเพื่อรักษาสุขภาพประมาณนั้นแต่คอลลาเจน ซี แอนด์ อี เนี่ยซองสีม่วงเน้นการป้องกันยับยั้งการโดนทำลายนะครับทุกคนอันเนี้ยเหมือนแบบว่าเป็นเกราะมากกว่าส่วนอันเนี้ยเป็นการบำรุงจากภายในมากกว่าแต่ทั้งสองตัวก็คือจะได้ความเรียบเนียนเรียบเนียนเรียบเนียนเอ้ยความเรียบเนียนว่ะ ความเรียบเนียนชุ่มชื่นเหมือนกันถามว่าอยากเลือกกินอันไหนก็แล้วแต่ความชอบว่าชอบแบบเม็ดก็กินแบบนี้ชอบแบบน้ำก็กินแบบนี้หรือถ้าอยากได้ทั้งการป้องกันและการบำรุงนะก็กินทั้งสองตัวได้นะทุกคนได้แล้วก็บูจะบอกว่าบูมีสูตรสำหรับการกินด้วยนะสำหรับคนที่อยากกินทั้งสามตัวเลยจะกินยังไงที่รู้สึกว่าสมควรก็คือมีสองแบบสำหรับคนสองประเภทก็คือประเภทหนึ่งที่ไม่เป็นไรค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้กับอีกประเภทหนึ่งก็คือคนที่โอ้โหไม่ทันใจเลยอยากแบบขาวแล้วอะอยากขาวแล้วทำไงอะเปิดเทอมแล้วอะไรเงี้ยประเภทแรกก่อนละกันก็คือตอนเช้ากินตัวกูต้าแม็กเนี่ยกับคอลลาเจน คิว เท็น เนี่ยอย่างละหนึ่งเม็ดและตอนก่อนนอนก็ผสมตัวนี้กินหนึ่งซองนะครับก่อนนอนนี่คนที่แบบเออไม่เป็นไรไม่รีบค่อยๆขาวใจเย็นๆต่อได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ถ้าใครที่แบบว่าจะขาวจะขาวแล้วต้องขาวเดี๋ยวเพื่อนไม่คบเดี๋ยวไม่มีแฟนอะไรเงี้ยทุกคนก็ กินคอลลาเจน Q สิบ กับกูต้าแม็กอย่างละสองเม็ดพร้อมกับตัวนี้ผสมน้ำเลยกินแบบที่ผมกินเมื่อกี้นะครับตอนก่อนนอนหนึ่งรอบและพอตื่นเช้ามาปุ๊บให้ชงตัวนี้กินอีกหนึ่งรอบแต่ไม่ต้องกินตัวนี้แล้วนะกินแค่ตัวนี้ตอนเช้าอีกหนึ่งรอบนี่คือสูตรสำหรับคนที่แบบว่าฉันจะขาวฉันต้องขาวเพื่อนต้องบอกว่าขาวอย่างเงี้ยทุกคนแบบว่าคือถ้ากินสูตรนี้คือสูตรแบบเห็นผลไวคนใจร้อนแนะนำว่าให้ซื้อแว่นกันแดดแบบนี้แจกเพื่อนด้วยเพราะว่าเวลาเดินไปอ่ะเพื่อนอาจจะแบบอย่างนี้ได้เพราะว่าแสบตาทุกคนขาวแบบออร่ากระจัดกระจายขาวแบบว่าเพื่อนหันมาแล้วตาหยีอะขาวแบบตาหยีนึกออกปะคือไม่สามารถมองผิวเราตรงๆได้เพราะอาจจะแสบตาได้ทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับตัวคอลลาเจนทั้งสามตัวนี้แต่หลักๆตัวนี้คือตัวใหม่ที่บูมจะมาแนะนำในวันนี้คิดว่าคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์มากๆสำหรับคนที่แบบว่าคอลลาเจนเยอะมากไม่รู้จะกินตัวไหนก่อนไม่รู้จะเลือกตัวไหนหรือวิธีการกินคอลลาเจนกินยังไงนะครับทุกคนคลิปนี้ได้ประโยชน์แบบครบสูตรเลยนะครับทุกคนแต่ถ้าใครรู้สึกว่ากล่องเนี้ยมันมีแค่สองซองทุกคนมันน้อยไปแป๊บเดียวก็หมดนะครับก็สามารถไปหาซื้อกล่องใหญ่ได้นะครับที่บูธแล้วก็วัสันนะครับทุกคนส่วนราคาเนี่ยก็แล้วแต่โปรโมชั่นนะครับทุกคนเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นบ่อยมากก็โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด subscribe channel นี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะครับและใครกินคอลลาเจนสามตัวนี้อยู่หรือเอาไปกินตามบูมแล้วนะครับเป็นยังไงมาคอมเมนต์บอกหน่อยที่ใต้คลิปนี้นะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรครีมอะไรเป็นกระแสหรืออยากให้ทำอะไรแปลกๆลองของแปลกนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม ไอ จี บูมด้วยนะครับมี underscore saran นะครับแล้วก็ฝากแฟนเพจด้วย me saran ชื่อเดียวกับ YouTube เลยนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ อย่าลืมซื้อแว่นกันแดดแจกเพื่อนนะทุกคน <laughs> บ๊ายบาย